ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราจะมาซ่อมบุหรี่ไฟฟ้าเมื่อแบตเตอรี่นะฮะ LiPo เสียนะครับ วันนี้ผมก็ดัดแปลงโดยการ วันนี้มาแนะนำนะฮะแนะนำแบตกันก่อนนะครับ แบตตัวนี้ก็จะเป็นแบต LiPo เก้าจุดหกสอง นะครับ ตัวนี้จะเป็น แปดพันห้าร้อย สามเซลล์นะฮะ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง สามเซลล์นะฮะ ก็ตัวนี้จะเป็นสองเซลล์นะครับ จะเป็น เก้าพัน มิลลิแอมป์นะฮะ ก็ เจ็ดจุดสี่ นะฮะ เจ็ดจุดสี่ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ ตัวนี้เมื่อกี้จะเป็น เก้าจุดหกสอง นะฮะ เก้าจุดสอง เก้าจุดหก นะฮะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่า ถ้าใช้ตอนนี้ผมเชื่อมขั้วนะฮะ เชื่อมขั้วก็คือ จากเดิมใช้แบตตัวนี้นะฮะ ก็ตัวนี้เสื่อมนะครับ แล้วก็พอดีเอิญผมเล่นเครื่องบินบังคับ ก็จะมีแบตตัวนี้อยู่ ผมใช้แค่ เจ็ดจุดสี่ พอฮะ สองเซลล์นะครับ แล้วก็เชื่อม เชื่อมขั้วฮะ ขั้วของอ่าไอตัว นี่ฮะ จากวงจรฮะ บวกกับลบนะฮะ ก็เอาขั้วเดิมออกนะฮะ เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพของไอตัว เจ็ดจุดสี่ กันนะฮะ ว่าจะแรงขนาดไหนครับ สำหรับบุหรี่ไฟฟ้าลูกนี้นะฮะ เวลาเปิดให้กด ค้างๆกัน ห้า ครั้งนะฮะ ถึงจะเปิด ถ้าเกิดต้องการปิดก็กดเร็วๆนะฮะ ห้า ครั้งถึงจะปิดนะฮะ ตัวนี้ผมเปิดนะฮะ หลังจากผมต่อแล้วนะฮะ นี่ฮะ ต่อ เจ็ดจุดสี่ นะฮะ เชื่อมต่ออ่ะมาดูประสิทธิภาพกัน กดแล้วนะฮะ กด เห็นไหมฮะ นี่ฮะ ทำงานแล้วฮะ โอ้โห ใช้ได้เลยฮะ ขดลวดความร้อน อือหือ แสดงว่าตัวนี้ work ครับผม แต่ว่าก็อย่างว่าฮะ เป็นอันตรายนะ ถ้าอยู่ข้างนอกนะครับ ก็ ไม่เท่ แต่ว่าลองต่อดูฮะ อันนี้แค่เสนอแนะวิธีการต่อให้ดูนะฮะ